สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียน อะไรเอ่ย บางท่านอาจจะแปลกใจนะครับ วันนี้ก็คือวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนสอนขับแทรกเตอร์นะครับของคูโบต้าวันนี้มาอยู่ที่คูโบต้าเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในแต่ละฐานมีอะไรบ้างนะครับ โรงเรียนสอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ฐานสถานีการใช้ผานนะครับ สถานีนี้ก็จะสอนในเรื่องของการใช้ผานอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกหนึ่งชนิดนะครับสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า ในสถานีนี้การใช้ผานจะใช้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่มาสาธิตแล้วก็ให้ทางนักเรียนหรือว่าลูกค้า ได้มาใช้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีการใช้โรตารี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรตารี่นะครับของคูโบต้ามีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ จากที่ได้เห็นนะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของลูกค้านะครับที่ใช้งานโรตารี่อยู่นะครับ ที่ทดลองใช้อยู่ ก็สถานีนี้ก็จะเป็นการสอนการใช้งานโรตารี่นะครับ การเลี้ยงโรตารี่หรือว่าการปั่นโรตารี่ด้วยความเร็วแต่ละความเร็วนะครับ ว่าประสิทธิภาพของโรตารี่ของคูโบต้าจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีการขับรถตัวเปล่านะครับ ซึ่งเป็นการจำลอง อุปสรรคนะครับในการใช้งานจริงนะครับ มีทั้งในส่วนของการขับซิกแซกและก็ เนินหลุมการไถเข้าซองนะครับ ก็จะมี จำลองเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ว่าตัวอย่างในการขับในแต่ละด่าน ในของการขับรถตัวเปล่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีการใช้ใบมีดนะครับ วันนี้ของคูโบต้าได้นำตัวแทรกเตอร์รุ่นใหญ่นะครับ เป็นรุ่น M8540 นะครับ ติดใบมีดนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับว่า ประสิทธิภาพของใบมีดนะครับ ในการไถกลบดินเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือในส่วนของการทดลองขับนะครับ ดันดินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกค้าจะใช้ใบมีดของคูโบต้าได้มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ที่วันนี้ได้มาทดลองขับนะครับรถแทรกเตอร์วันนี้นะครับ ก็ เราถามถึงความรู้สึกนะครับว่าเป็นยังไง วันนี้เราได้ลูกค้ารับเชิญมาท่านหนึ่งนะครับ คุณพ่อมัดนะครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีใจครับถ้าเพิ่นเฮ็ดใบขับขี่ให้พร้อมเริ่มแรก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกับการเอาใบขับขี่ขนส่ง รถยนต์นะครับคือกันระบบเดียวกันครับ และดีใจและอีกอย่างหนึ่ง จองมา38ปีแล้วครับ อยากได้
อืม
รถคูโบต้ารุ่นนี้รถไถคูโบต้ารุ่นนี้ผมเคยใช้แต่เดินตาม
ครับ เราคิดว่ามันจะช่วยในด้านทำนาของเราได้ยังไงบ้างครับ
ก็เลย ครับได้คิดเบิ่งแล้ว เบิ่งในโทรทัศน์แล้วมันดีขึ้นครับ
ครับ
มันอย่างกะ ทั้งฉีดยาพ่นยา
ครับ
อยู่ครบระบบพอดี
อืมครบทั้งระบบเลย
ครับ และอยากได้มาตั้ง38ปีอดใจมา
38 ปี
จนมาได้ปีนี้ครับ
<laughs> ปีนี้คาดว่าจะต้องซื้อแน่ๆ
ครับ
นะครับโอเค
ก็เลยภูมิใจครับ
ครับ
ได้มายืนในระบบรถ คูโบต้า
ครับแล้วเรื่องในส่วนของการต้อนรับอะไรลูกค้าเป็นไงบ้างครับวันนี้ประทับใจตรงไหนบ้างครับ
วันที่ดีครับ ขอบคุณครับ ต้อนรับรายการ ทั้งน้ำทั้งกับข้าว
อืม
บ่ให้ลูกค้าหิว
ครับถ้ามีการจัด โรงเรียนสอนขับรถเกี่ยวรถขุดพ่อจะมาอีกไหมครับ
มาครับ
มาแน่นอน
เพราะว่าความสุด
<laughs> ครับ
เพราะว่าเขาก็จะตั้งโรงน้ำตาลนี้ใกล้ๆนี่ครับ
ครับ
คิดว่าโรงน้ำตาลอยู่ใกล้ๆนี่ เพชรบูรณ์เขาปลูกตรงนี้ได้หลาย
อืม
เราลดตัวบักหนุ่มบักเกียวหันก็สิดีขึ้น
ครับ
ต้องมีคนต้องการ
ครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับวันนี้ที่มาร่วมงานนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้มาร่วมงาน สอนขับรถแทรกเตอร์วันนี้นะครับโรงเรียนขับรถแทรกเตอร์วันนี้นะครับ ก็ได้ รับเกียรติจากลูกค้าพี่กวางนะครับสวัสดีครับพี่กวางครับ วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้
ก็ ดีครับสนุกดีครับ
สนุกดี ได้อะไรจากงานนี้บ้างครับ
และได้ ความรู้หลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับรถคูโบต้า คือเจ้าหน้าที่เขาก็สอน วิธีเกี่ยวกับรถคูโบต้าครับ
ครับ
ก็ได้ความรู้ดีครับ
ครับในส่วนของการต้อนรับ
ก็ดีครับต้อนรับดีครับ
ลูกค้า
พนักงานอะไรก็
ดีใช่ไหมครับ
ใจดีทุกคนครับ
ครับและในส่วนของถ้างานหน้าเรามีในส่วนของการสอนขับรถขุดรถเกี่ยวจะมาไหมครับเนี่ย
มาครับ
มาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคิดว่าอยากให้คูโบต้ามีกิจกรรมอย่างนี้อีกไหมครับ
อยากให้มีครับ
ในส่วนของพี่กวางเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ
เพชรบูรณ์ในอำเภอเมืองเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กวางมากนะครับที่สละเวลามา เรียนขับรถแทรกเตอร์วันนี้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ การไปชมโรงเรียนสอนขับแทรกเตอร์วันนี้นะครับ ก็ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้เราได้มารู้วิธีการขับ แทรกเตอร์ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ในแต่ละด่านนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ถ้าเรามีคลิปวิดีโอดีๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคูโบต้าเพชรบูรณ์เพื่อสถานที่นะครับ ในการถ่ายทำวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามคูโบต้าเพชรบูรณ์ใน ตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าเราจะพาไปชมที่ไหนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning. I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you, for you. I'll go.